สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจัตโทเฮลีพา2สองพระนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผมพระนะครับนี่นะครับหลวงพ่อทวดพิมพ์หลังเตารีดใหญ่เนื้อระครังหล่อดินไทยรุ่นพิเศษ ที่ระลึกในงานทอดกระถินวัดช้างให้นะครับปี2541สร้างจำนวน999องค์นะครับผมนี่ก็เป็นพระรุ่นพิเศษของทางวัดช้างให้นะครับที่สร้างในปี41พระแบบนี้เนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีให้ทำบุญแล้วได้นะครับเป็นพระจองนะครับเป็นรุ่นพิเศษ ของทางวัดเลยนะครับรุ่นนี้จะมีฟาร์มพิเศษก็คือนะครับเป็นพระพิมพ์หลังเการีดใหญ่นะครับที่ถอดพิมพ์เป็นแม่พิมพ์เดียวกับปี05นนะครับแล้วก็เป็นเนื้อทองระครังเก่าของวัดนะครับอยู่ที่วัดมานานนะครับนำมาหลอมสร้างเป็นพระนะครับแล้วก็หล่อด้วยกรรมวิธีดินไทย แบบโบราณนะครับแบบเดียวกับปี0ูนย์ห้านะครับออกที่วัดชางไ้โดยตรงนะครับผมออกที่วัดชางไ้โดยตรงเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็มีการปลุกเสกนะครับที่วัดชังไ้โดยมีท่านอาจารย์นองนะครับวัดสายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสก รุ่นนี้นะครับผมอาจารย์นองปุกเสกเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปุกเสกมากมายขับข้างนะครับผมเนื้อที่สร้างนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด2เนื้อนะครับคือเนื้อทองละคัง999องค์แล้วก็อีกเนื้อหนึ่งก็คือเนื้อสัตตะโลหะนะครับจะสร้าง700 เกาสองค์นะครับผมก็ถือว่าน้อยมากทั้งสองเนื้อนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองละครังองค์นี้เลขสวยนะครับเป็นพระท,ที่ผมได้มาใหม่นะครับอันนี้เป็นแบบว่าไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับเป็นพระหน้าใหม่นะครับรุ่นนี้จะแบบคลาสสิกมากนะครับน,นี่กล่องก็หรูหรานะครับ ออกจากวัดก็หลายพันบาทน,นะครับในปีสีหนึ่งเมื่อก่อนเงินเนี่ยสามพันสี่พันห้าพันเนี่ยใหญ่นะครับใหญ่มากซื้อของได้เยอะนะครับนี่องค์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นพระสวยเลยนะครับผมได้เลี่ยมทองสัตตโลหะไปหนึ่งองค์แล้วนะครับผมจะนำมาให้ดูดูฟาร์มแตกต่างนะครับถ้าเป็นองค์ซ้ายมือเนี่ยเนื้อสัตตโลหะเนี่ย นะครับจะเป็นแบบดำดำนะครับเป็นผิวดำแดงถ้าเป็นเนื้อทองระคังจะเหลืองเหลืองนะครับอันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าองค์องค์นี้เก้าร้อยเนื้อทองะระลังเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับความต่างด้านหลังความต่างของด้านหลังนะครับมีการลันหมายเลขเหมือนกันมีคำว่าวัดชัางให้เหมือนกันมีโค้ดรูปช้างเหมือนกัน ด้านหลังต่างกันตรงนะครับถ้าเนื้อทองะระฆังเนี่ยจะเป็นปรูประคังความถ้าเป็นเนื้อสตองังโลหะจะเป็นรูปโค้ดตัวนะนะครับหล่อด้วยกรรม,มวิธีด้วยนะครับดินไทยแบบโบราณพระมีฟา์มคลาสสิกมากนะครับเตารีศูนย์ห้าเขาก็จะเล่นมีเนื้อเหลืองเนื้อแดงนะครับอันนี้เขาก็เลยคนสร้างเนี่ยนะครับเขาก็ทำเป็นเนื้อเหลืองเนื้อแดงเช่นกันนะครับ พิมพ์เดียวกับปีศูนย์ห้าเลยนะครับแบบเดียวกันเลยตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับจะมีต่อโค้ดทอทหารด้วยนะครับองค์นี้เป็นพระที่สวยมากๆนะครับอีกหนึ่งองค์บัวเต็มนะครับเท้านะครับชัดเลยมีดินเกาะอยู่นะครับ พระอ,องค์นี้สวยนะครับจะแต่งน้อยถ้าพระอ,องค์ที่แบบหล่อเกินนะครับเนื้อเกินเนี่ยก็จะมีรอยแต่งเยอะองค์นี้หล่อได้สวยเนี่ยมีข้ามดินค้าบเบ้าค้าบผิวไฟนะครับนี่ชัดมากริวจีวรสังขติริวจีวรเนี่ยเส้นคอไหไหปลานะครับ จมูกหน้าตานะครับปากเป็นกระจับเลยแบบเดียวกับปีศูนย์ห้าเลยนะครับด้านข้างก็จะมีแต่งด้วยนะครับตะใบเบอร์ใหญ่ๆแบบปีศูนย์ห้าเลยนะครับแล้วก็นี่ฝั่งนี้นี่นะครับมีฟาร์มคลาสสิกนะครับพระหล่อเป็นช่อจะต้องมีรอยตัดช่อนะครับแล้วก็แต่งเจีย หน้าหน้าตาสวยล่ำมากนะครับองนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่เป็นพระสวยสำหรับเล่มทองนะครับเพื่อนเพื่อนี่ๆท่านใดหาอยู่เนี่ยนะครับอง์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าสนใจเลยนะครับอยู่ในเกตรพระสวยนะครับเกต A โคตรระคังควา้ามีทอทหารด้านในมีช้างนะครับแล้วก็วัดช้างให้หมายเลขก็ค่อนข้างที่จะโอเคสวยเลยนะครับ9 9้าสาม เดี๋ยวเรามาส่องดูเนื้อหากันนะครับเอานี้งามมากเริ่มจากหน้าก่อนเลยมีครับดินครับเบ้าคราบผิวไฟนะครับจมูกสวยมากปากเป็นกระจับในตานะครับ เมตาติดเลยเส้นหน้าผากชัดเจนเนื้อจะเห็นไหมครับว่ามีความเก่ามากเพราะว่าเป็นทองละคังเก่าของวัดนะครับดูครับดินครับเบ้านะครับผิวสวยมากนะครับด้านหน้านี่แต่งน้อยมากมีการต่อโคตรทรหารด้านบนดินเบ้าฝัง ที่แก้มก็มีดินนะครับเนื้อเป็นแบบหล่อบโบราณนะครับชีดจาร์ดมากนิ้วเท้าติดชัดนะครับ มือเป็นก้ามปูเลยปีศูนย์ห้าเนี่ยเขาเรียกพิมพ์เล็บเกี่ยวนะครับมือแบบเนี้ยของเอ่อของวัดปราสาทนะครับปีศูนย์ห้าศูนย์หกนี่ดูดินเบ้านะครับหล่อได้สวยงามมากเนื้อจะแบบมีฟ้ํ์มเก่าในตัวเลยนะครับเพราะว่าเป็น ะระฆังเก่าของวัดนะครับด้ังข้างเนื้อละฆังหล่อบโบราณ อารมณ์เดียวกับปี05เลยนะครับผิวพาก็งดงามนะครับขออนุญาตพาไปดูเลขก่อน9 9 3นะครับเลข9เบิ้ลสองตัวถ้าเป็นเลข99นี่เป็นเรื่องนะครับมีโค้ดคำว่าวัดช่างให้ ก็มีโคดช้างนะครับโคดระขังคว่ำแล้วก็ทอทหารมีดินติดปะบายนะครับด้านหลังเป็นพาท,ที่สวยหน้าเลี่ยมทองนะครับอีกหนึ่งรุ่นเลยสำหรับรุ่นกระถิ่นปี41นนะครับสร้างจำนวนน้อยมากนะครับ 9 9้องค์เท่านั้นสัตตะก็เอ่อจ็้อยองค์นะครับสำหรับเนื้อทองละคังนะครับหมายเลขนะครับ9 9้สามองค์นี้นะครับราคาเนี่ยผมจะลงไว้เป็นตัวเลขนะครับอยู่ในชื่อคลิปนะครับผม จะมีตัวเลขราคาอยู่เลยนะครับก็ไปดูตรงนั้นนะครับผมราคาอยู่ในชื่อคลิปนะครับสนใจก็โทรนะครับ0 9 8 8์เก้า6ปดแปดเช่นนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนื้อทองระขังนี่นะครับ ราคาอยู่ในชื่อคลิปนะครับโทร0 9 8ย์4 1 3 6 6เดดห้าสี่หนึ่งสามหหกเชนะครับผมแล้วก็มีผักเครื่องนะครับในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปนะครับรับชมผักเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่เสำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ